หาดูยากเลี้ยงงูแบบคอนโดแต่ละตัวสวยๆทั้งนั้น เราไปพบกับดราก้อนบอลไพทอนฟาร์มในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
อ๋อเล่นน้
สาวว่าหลง อ๋อเล่นน้ำด้วยเนี่ยดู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 ทำไมตัวสั้นๆน่ารัก
ำตัวเดียวในโลกด้วย
ครับ
เดสโปงา
หยุดลงไปนานแล้ว เดี๋ยว
สีสวย
สี leucistic
แววเลยอ่ะ
ถ้าเผือกต้องเป็นตัวที่โจอุ้ม
ออกออก
ตัวเลยแม้กระทั่งตา แต่อันนี้มันยังมีสีดำอยู่อยู่ในตา
อ๋อแต่เมื่อกี้
ตัวนี้เขาก็เลยเรียกว่า leucistic มีเล่นน้ำอีกแล้ว
อ๋อมาเล่นน้ำ
ร้อน สาวว่าร้อนอ๋อเล่นน้ำด้วยเนี่ยดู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 ทำไมตัวสั้นๆ
ลายไม่เหมือนกัน
สวยสวย
โอ้สองตัวเหรอพี่เดี๋ยวแป๊บนึงจับสองตัวก่อน
เมียทั้งคู่เลยครับ
โอ้แต่ลายทางข้างนอกสวย
โอ้
เบียร์ถ่ายไปเบียร์ถ่ายไป
นี่คือใหญ่สุดของตัวผู้ละ
พี่โจมาถ่ายนี่มา
นี่ใหญ่สุดใช่ไหม
ของตัวผู้
โอ้แต่ก็ตุแต่อ๋อของตัวผู้
ตัวผู้
อ่า ใหญ่สุดของตัวผู้ อันนี้เข้าคราบอยู่
อ๋อเข้าข้าง
เข้าข้ามนี่คือมันจะลอก เห็นใน ติ๊กต็อก พี่ลงแบบบ่อยมากเลย
อืม หยุดลงไปนานแล้ว เดี๋ยว
น่ารัก
นี่ตัวเดียวในโลกด้วย
ครับ
เดสโปงา
ไปรู้จักคุณตงเจ้าของฟาร์ม จากที่เป็นคนกลัวงู ไปไปมามาเลี้ยงมา สิบเอ็ด ปีแล้ว เราไปฟังไอเดียของคุณตงกันค่ะ
ชอบดูสารคดีสัตว์มาตั้งแต่เด็กๆครับ แล้วก็สัตว์ที่ชอบที่สุดก็คืองู แล้วก็เพาะขายก็ตลาดก็ออนไลน์ครับ เฟซบุ๊ก อะไรพวกนี้ เฟซบุ๊ก ไลน์
แล้วการเลี้ยงครับใช้อะไรให้เป็นอาหาร
การเลี้ยงเป็นหนูแช่แข็งครับ ให้อาหารสัปดาห์ละครั้ง ขับถ่ายสัปดาห์ละครั้ง เป็นสัตว์ที่ดูแลง่ายครับ ไม่ต้องให้เวลาเขาเยอะ สัปดาห์หนึ่งก็คือทำงานแค่สองวัน วันหนึ่งให้อาหาร อีกวันหนึ่งก็คือล้างกระบะ งูออกจากไข่ แล้วก็กินสามมื้อ ก็คือประมาณเดือนหนึ่งหลัง หลังจากออกจากไข่อะก็ขายได้เลยครับ
ราคาเริ่มต้นแล้วก็
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
สูงสุด
หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงหลักแสน
ขึ้นอยู่กับ
แล้วแต่สี
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับสีเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับอายุแล้วก็น้ำหนัก
น้ำหนักมากน้อยคะส่วนมาก
เอ่อ ถ้าเป็นตัวเมียน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมครับ จะเป็นวัยที่เจริญพันธุ์ พร้อมให้ไข่ได้ พร้อมผสมพันธุ์ได้ ถ้าตัวผู้ก็ เจ็ดร้อย กรัม เป็นพ่อพันธุ์ได้ ตัวผู้ประมาณอายุปีครึ่งก็ผสมพันธุ์ได้ ตัวเมียอายุสองปีครึ่งก็ผสมพันธุ์ได้ อย่างตัวนี้เก้าปีละ นี่คือใหญ่สุดของตัวเมีย ตัวนี้ก็น้ำหนัก สามกิโลกว่า น้ำหนักไม่ ไม่ ไม่เกิน สี่กิโลครับตัวเมีย เป็นงูพันธุ์เล็ก
อันนี้งูงูนี้เขาเรียกงูอะไร
งูบอลไพทอนครับ
มีข่าวสารดีๆจากธกสมาฝากค่ะ กับโครงการชำระดีมีโชคสำหรับลูกค้าเกษตรกรและลูกค้าบุคคลธกสเพียงชำระหนี้วันนี้กับโครงการชำระดีมีโชค ก็มีสิทธิ์ลุ้นโชคไปถึง สองชั้นเลยทีเดียวค่ะ